สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel นะครับ ขณะวิเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีของวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบ ทักทายทักทายเป็น อี พี ที่ ห้า สามารถไปดูย้อนหลังได้ช่อง YouTube Channel ทุกคนไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยว สองทุ่มครึ่งเนี่ยผมต้องกระชับนิดหนึ่งมาว่าผมกำลังไลฟ์สดอยู่ แต่ว่ามันจะไลฟ์สวนทางกับลูกลูกสาวผม ฉะนั้นผมก็ต้องเริ่มปรับตัวแล้วลงนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เช็คดวงส่วนตัวผมทักหลังไมค์นะ ร่วมด้วยด้วยช่วยการบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวฝากสลิปไว้ที่เพจได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ยิปซีคือชีวิตนะครับ เจี๊ยบ เจ็ดเมษายนหนึ่งหกนะครับ จะมีคู่ไหมครับ มีโอกาสมีครับ เราคิดบวกไว้ก่อนนะครับ นะครับ เกิดปีฉลูใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ใช่ไหมนะคุณเจี๊ยบนะครับ ยิปซีชีวิตคุณไก่แชร์แล้วนะครับเอ่อ สิบสอง สิบสอง สิงหาสองหกนะ สามหกวันศุกร์จะขายที่นาได้ตอนไหนนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้นะครับนะครับ ยิปซีคือชีวิตนะคนคนลาวนะครับ อายุตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ดย่างเข้าสามสิบสองปี เรื่องความรักหนูเป็นอย่างไรบ้างหนูมีผัวแล้ว มีผัวแล้วก็จริงอยู่แต่ความรักหนูไม่ค่อยจะสวยงาม ค่อนข้างจะตึงๆนะครับ ผมอ่านภาษาลาวไม่ออกต้องขออภัยด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับ เอ้าถามว่าจะไลฟ์สดตอนไหน ค่อยก็ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เด้ คือบ่เห็นวะ ถามว่าจะไลฟ์สดตอนไหน เอ้า ข้าพเจ้าก็ไลฟ์สดอยู่นี่ไง แหม อะไรของเขาเนี่ย แปลกคนเว้ย พิมพ์คำถามว่าจะไลฟ์สดตอนไหน ก็ข้าพเจ้าไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ข้าพเจ้าไลฟ์สดอยู่นะครับ นะครับ ก็ตอบคำถามไปเมื่อครู่นี่ไงครับ ก็ตอบคำถามน้องไปเมื่อครู่ไงฮะ ก็ไลฟ์อยู่แล้วก็ตอบคำถามอยู่ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่แล้วก็ตอบคำถามน้องไปจบเมื่อครู่เอง เด้งแล้วว่ะ แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะ อ่ะมาต่อนะครับ มาต่อนะครับก็ตอบคำถามเขาอยู่เมื่อกี้แล้วค่อยไปทักหลังไมค์ทำไมครับผมก็ตอบคำถามคุณอยู่
ฟังเพลงสากะเจ
วาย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  นะครับ อ่ะต่อมานะครับสารินีนะครับนะครับผมเพิ่งบอกไปในเรื่องของความรักนะครับนะครับผมก็ตอบคำถามให้หลายๆคนแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะเนาะครับ นะครับ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเอาเอาก้านมะยมตีก้นหรือตอบคำถามอยู่ไปทักหลังไมค์ทำไม มันไลฟ์สดอยู่มันเด้งออกผมต้องไลฟ์บันทึกเสียงใหม่เนี่ยโอ้ยพระเจ้าอืม ผมต้องบันทึกเสียงใหม่เลยเนี่ย <laughs> อย่าไปทักหลังไมค์บ่อยเลยทักหลังไมค์เว้นที่พื้นที่ให้พวกเขาเสียเงินเสียทองเถอะนะครับยิปซีคือชีวิตการงานความรักถามทีละข้อครับน้องไก่นะครับถามแบบปัญญาชนถามหรือถามแบบ skill สูงหน่อยนะถามแบบการงานหนูตกงานหนูหนูมีงานอยู่การเงินต้องถามด้วยว่าระยะไหนการเงินนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คุณถามสั้นไปครับคุณแจ็คคุณต้องพิมพ์ใหม่ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับ นะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับ อ่า ยูโรสร้อยเป้านะครับคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับผมข้ามไปก่อนนะอังคณาทรัพย์สินครับคำถามที่หนึ่งก็หนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์และพอคำถามที่คมคมชัดๆลึกๆนะครับต่อไปคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คก็ต้องพิมพ์มาครับยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามคำถามที่มันเป็นรูปธรรมหน่อยนะครับนะครับยิปซีคือชีวิตน้องผักกาดวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสามเนื้อคู่โสดค่ะหนูจะมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามานะขึ้นเดือดซีอุดนะครับนะครับนะสร้างบุญสร้างกุศลไว้ที่ไหนก็ได้ทำวัดบุญวัดวานะไปทำบุญให้พระพรรษาสูงๆ อายุเยอะๆพรรษาสูงรดน้ำมนต์ดูด้วยนะครับนะครับนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้าไม่ใช่ทีว่า ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับนะครับโอเคนะครับโอเคเนาะนะนะ อ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับ สวัสดีนะครับน้องนะครับน้องโตโร่นฤมลนะครับคำถามชื่อเล่นชื่ออิฟนะครับสามสิบกันยานะครับสองห้าสี่ห้ามีแค่ความดีกับความงามนะครับไอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอไอสิ่งที่แบบมองไม่เห็นวิบวับไม่สามารถทำอะไรเราได้สิ่งที่เชิงลบนะแต่ตัวเราเองต้องเข้มแข็งรู้จัก สวดมนต์เรียกกำลังเทวดาเรียกกำลังตัวเราก่อนนะคะใช้บทสวดของหลวงพ่อจรัญนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับจงเชื่อในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลนิดนึงนะครับนะครับพนิดาครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดเจนมากกว่านี้นะครั้งหน้านะครับแฟนอยู่ต่างประเทศจะได้เงินไหมครับ อาจจะได้ช้าหรือได้น้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับผมตอบคำถามคุณไปแล้วนะคุณที่ไม่ให้ชื่อผมเล่นนะที่เป็นคนลาวนะฮะนะฮะผมตอบคำถามคุณไปแล้วนะครับ ผมตอบช้านิดนึงเพราะว่าคนเข้ามาเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเนมครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่ไม้ชัดทีนะครับนะครับยิปซีคือชีวิตน้องผักกาดเนื้อคู่นะครับเดี๋ยวจะเจอคนดีๆเข้ามานะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับนะนะครับ ชีวิตความรักหนูเมื่อไรจะดีขึ้นครับหนูต้องเป็นผู้ให้ก่อนครับไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยก็ได้เดี๋ยวหาว่าพัดคุยเรื่องการเงินการทองคำว่าหนูเป็นผู้ให้คือรู้จักเรียนรู้ให้เวลากับตัวเอง ดูสิ่งที่สร้างศิลป์ถ้าหนูเล่น Facebook อยู่หนูรู้สิ่งที่สร้างสรรค์สร้างแรงบันดาลใจแล้วรู้จักขยันในการที่จะมองหาอะไรที่ประสบความสำเร็จเช่นเขาสอนในการทำอะไรในเรื่องของ YouTube ในเรื่องของ Social Network อะไรเงี้ยมากกว่าความรักหนูต้อง up level ตัวเองให้มีคุณค่าก่อนหนูอย่าไปพุ่งเป้าไปแค่ความรักไม่งั้นชีวิตหนูจะล้มเหลวนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครับขอบคุณมากๆครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ขึ้นไลฟ์สดได้แล้วค่ะ ดูลูกสาวลูกสาวไม่ยอมขึ้นไลฟ์สดสักทีนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ดูออนไลน์ก็หมายความว่าดูกันสดๆนี่แหละครับดูทาง Messenger หรือทาง ไลน์ ใช้ระบบเสียง พูดคุยกัน อ่ะ หลายคนถามผมว่าถ้าดูดวงส่วนตัวดูออนไลน์ยังไงก็เราก็ทักกันทาง Messenger ก็ได้เพราะว่าทางโทรศัพท์มันเสียเงินเสียทองเยอะไงนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับยิปซีคือชีวิตนะครับน้องอายุอายุสี่สิบวันอาทิตย์วันเดียวกันกับหมอภัทรเก้ามีนาราศีกุมนะครับปีวอกนะครับ นะครับจะได้คุยกับคนชื่อเบียร์อีกไหมนะครับมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันบ้างนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะพูดคุยกันบ้างนะครับ เพราะหมอการเงินผมเป็นอย่างไรครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าการเงินจะเป็นพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนมากกว่านี้ได้เลยครับคุณต้องเหน็ดเหนื่อยขยันทำงานอ่าขยันทำมาหากินอย่าอยู่กับมุมเดิมๆอย่ามุมอย่าคิดในเรื่องของการท้อเหนื่อยก็พักคิดในมุมบวกและคุณการเงินจะดีขึ้นเพราะบอกไพ่บอกว่าการฝ่าฟันนะครับจริงๆผมไม่อยากจะตอบให้หรอกเพราะคุณไม่ให้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีผมมาแต่เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวหาว่าผมใจร้ายนะครับยิปซีคือชีวิตสิบกันยาสองเจ็ดนะครับความรักโสดชอบรุ่นน้องพอมีโอกาสสมหวังเปล่าครับโอกาสน้อยมากนะ นะคุณมีเงินไหมล่ะคุณสายเปย์ไหมล่ะถ้าคุณไม่มีเงินคุณมีอะไรไว้วัดอ่ะที่ให้เขารักคุณได้ ผมต้องพูดตรงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องการคุณภาพ นะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยครับกดไลค์กดแชร์ไปหาครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับ นะครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ เอามาต่อมาต่อนะครับยูโรนะครับ หมุนนะครับข้างหน้าพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตสุขภาพเรานะครับมีทั้งดีทั้งร้ายก็จริงอยู่แต่ผมมองในแง่บวกว่าเราอยู่ในศีลในธรรมทานอาหารเนื้อสัตว์ใหญ่ให้เบาลงให้ขึ้นสังฆราช สัตว์ไหนเป็นสัตว์ใหญ่พวกวัวพวกควายต้องลดลงนะทานเถอะพวกปลาพวกอะไรแล้วช่วงนี้ผมอยากให้คุณนะครับสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาบ่อยๆถ้าเป็นคนพุทธถ้าเป็นคนศาสนาอื่นทำบุญตามศาสนาอื่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมีโอกาสก็มาทำบุญน้องหมาน้องแมวกับครูพัฒน์นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกธนาคารกสิกรที่ปักหมุดข้างล่างทุกคนสามารถร่วมทำบุญทำทานได้นะครับสำหรับคนที่พร้อมคนไหนที่ไม่พร้อมก็ยังไม่เป็นไรนะครับดูดวงฟรีได้กับผมเลยคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ นะครับ ขออนุญาตให้ข้อมูลผิด กรณีที่เป็นไพ่คำถามคำถามละสามสิบเก้าบาท ส่วนในกรณีที่ เก้าสิบเก้าบาทคือหนึ่งคำถามแต่มีประเด็นแยก สามถึงสี่ ประเด็นสามารถที่จะพิมพ์ตอบได้ สวัสดีค่ะหนูชอบหมอค่ะหมอดูดวงใช่ครับหมอพัดปากหมานิดๆต้องขออภัยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถ้าหมอพัดปากหมาต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับนะครับ หลังไมค์มาเยอะมากเลยนะครับนักดูดวงผมเอาตามสลิปครับตามที่ผมบอกนะครับแอดมินก็ไม่ไหวนะแอดมินก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ผมก็ต้องต้องแต่ช่วยนะตอนนี้หลังไมค์ระยึกระยินนะครับนะพิมพ์ครับคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์พิมพ์ครับยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะนะคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์นะครับนะครับนะง่ายๆชิวๆนะครับนะนะครับนะครับ นะครับ ยิปซีคือชีวิตคุณเต่านะคะสิบห้า สิบสาม หกปีละกานะครับอ๋อนะสิบห้า สาม หกปีละกานะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็เพจอมยิ้มทาร์ดเดลี่สามเพจหลักๆนี้นะครับนะครับ อ่ายี่สิบหกอีกนานไหมจะได้เงินจากคนที่รักอยู่ต่างประเทศนะครับต้องคิดว่าได้นะครับต้องคิดว่าได้ ถามว่านานไหมต้องใช้ความพยายามนะอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยนะครับอ่า อิสรวดีอินทรศรีนะครับชื่อทัพไม่เห็นมีพิมพ์ว่ายิปซีคือชีวิตเลยนะครับปีละกาคำถามก็ไม่มีเดี๋ยวรอคำถามก่อนนะครับ อ่านะครับ น้องชื่ออะไรเนี่ยน้องเนี่ยผมตอบน้องเกียวนะครับหลังไมค์สามสิบเก้าบาทเลยครับไปเสียตังค์โลดนะครับถ้าถามว่าแฟนมีคนอื่นไหมนะครับหน้าใหม่นะครับ นะครับทับนะเงินที่เขาโกงไปจะได้คืนไหมครับ ผมไม่กล้าพูดว่าจะไม่ได้คืนแต่ผมบอกว่าลองติดตามไปลองหาเขาได้เพราะตอนนี้เขาเขาไม่อยู่กับที่นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ จะมีบุตรไหมครับยี่สิบสี่คือชีวิตสองสิงหาสามห้านะครับอายุยี่สิบเจ็ดย่างเข้ายี่สิบแปดปีเกิดสิบสองสิงหาสามห้า มีบุตรช้านะครับนะทำบุญน้องหมาน้องแมวบ่อยๆนะคะ ที่ไหนก็ได้ค่ะทำบุญกับหมอพัดก็ได้นะคะจะได้มีบุตรเร็วนะครับภายในสองปีนี้ครับนี่พาพัฒนะครับเนมนะยี่สิบแปดวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดมิถุนาแฟนที่เพิ่งเลิกไปจะกลับมาไหมคะ เหนื่อยฮะเหนื่อย เหนื่อยถ้าเราจะรักเราต้องการคนเดิมจะเหนื่อยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ พันสันราศีสิงห์คำถามไม่มีนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นชื่อแจ็คสองเจ็ดสิบกันยาปีชวดราศีสิงห์คำถามอยู่ไหนครับ เพตตี้นะครับขอให้มีบุตรนะครับทำบุญน้องหมาน้องแมวได้นะครับนิพาพัฒน์นะครับแฟนเพิ่งเลิกกันไปอ่ะผมตอบคำถามแล้วนะครับถ้าเราคิดจะรักกับเขาเราก็เหนื่อยจะมีปัญหากันบ่อยๆนะครับเขาจะกลับคืนมาไหมไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าลูกเข้ารอยนะครับกุ้งนะครับกุ้งยิปซีคือชีวิตที่ไหนครับจะปังไหมเปิดร้านกาแฟเปิดได้นะครับกุ้งแต่กุ้งต้องใส่คำว่ายิปซีคือชีวิตด้วยนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ผมชอบรุ่นน้องมีโอกาสสมหวังหรือเปล่าเป็นมิตรผูกมิตรไปก่อน ไมค์กันไปก่อนนะต้องมีก้าวแรกแล้วก็ต้องมีศักยภาพเลยนะเราต้องมีศักยภาพด้วยนะถ้าไม่มีศักยภาพน้องเขาก็เปลี่ยนแปลงได้นะนั่นคือสิ่งบอกไว้นะครับนะครับขอบคุณค่ะชีวิตการเริ่มต้นอ่าใช่ครับกาฟิลนิวานะยี่สิบสี่คือชีวิตสิบสี่กันยาสามสิบสามราศีสิงห์นะครับอ่าวันที่ยี่สิบสามนี้จะได้เงินใช้หนี้ทันไหมคะ อาจจะได้ในระดับหนึ่งน่าจะน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งอาจจะทันอยู่นะนะมีแนวโน้มเป็นในเชิงบวกอยู่นะนะครับนะครับกับพี่ขอให้สมหวังนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับอากาศร้อนมากแต่ไม่กล้าเปิดอินเทอร์เน็ตเพราะค่าไฟมันพุ่งไปถึงเดือนนึงเกือบ ห้าพัน ก็ไม่ไหวนะนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คือคือเหงื่อแตกซกเลยนะครับผมถึงต้องขายโทรศัพท์เครื่องนึงไปเพราะว่าพอมันร้อนปุ๊บแล้วมันมันมันรับไม่ได้ นะเปิดห้องแอร์ตลอดผมก็ต้องยอมขายไป นะฮะยอมขายไปแล้วก็ต้องหาเงินนะหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ที่ที่มัน support กับความร้อนได้นะ นะ ชอบหมอภัทรชอบดูดวงหมอดูค่ะอย่ามาชอบหมอภัทรเลย รักกันชอบกันได้แต่อย่ามาชอบในเรื่องของชู้สาวกับหมอภัทรเลยนะครับ นะเพราะหมอภัทรเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรสาวชอบเยอะ <laughs> เป็นแฟนคลับกันได้นะนะฮะยี่สิบสี่คือชีวิตเอเอราวันนะครับยี่สิบสองสี่สี่นะครับจะท้องไหมเพิ่งเพิ่งอายุเท่าไหร่เองอายุสิบเจ็ด สิบแปดปีเองนะครับ อ่าภายในสองปีนี้มีโอกาสท้องนะครับแต่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งท้องเลยนะครับตอนนี้แฟนหนูไปมีคนใหม่แล้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมอย่ารอนะครับน้องคนที่เป็นคนลาวหรือเปล่าครับอย่ารอนะครับอย่ารอหนูเวลาดูดวงกับหมอภัทรทุกครั้งหนูต้องพิมพ์คำว่ายี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะครับนิพาพัฒน์นะครับนะครับอ่า เราอย่าไปรอคอยนะครับมันเลิกกับเราไปแล้วก็หาผัวใหม่โลดจะหาหาทำไมคนเก่าฮึ คนเก่ามันจะดีสำได คือหักคนเก่าแท้ หักจักไป <laughs> กดไลค์กดแชร์ครูภัทรด้วยนะครับโอ้โหดูไปตั้งสองร้อยกว่าชีวิตแล้วนะครับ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 ใครแชร์ขอให้รุ่งขอให้เรืองนะครับนะครับ ขึ้นไลฟ์สดยังจ๊ะ ต้องถามลูกสาวขึ้นไลฟ์สดยังครับ นะครับ อืมมาขึ้นแล้วนะลูกสาวขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็ต้องอ่าชะลอตัวลงนะครับ มาต่อมาต่อนะคะคนสวยนะยี่สิบสี่คือชีวิตน้องยุ้ยนะครับแฟนแอบมี แฟนแอบคุยกับใครไหมคะนอกใจเราไหมคะคำถามนี้นะครับไปเสียหลังไมค์สามหาสามสิบเก้าบาทนะคำถามหน้าไมค์จะไม่ตอบคำถามนี้นะคะเพราะว่าอันตรายค่ะเดี๋ยวแฟนเราเข้ามาฟังเดี๋ยวผู้คนที่สามเข้ามาฟังแล้วหมอภัทรจะโดนทุบรถอีกนะคะค่าซ่อมแพงแพงนะครับนะครับ ยี่สิบสี่คือชีวิตอุ่มตามเหตุปัจจัยแชร์แล้วยี่สิบสี่คือชีวิตอุ่มเกิดวันอังคารแข็งเปิ๊กนะครับเกิดสามสี่นะทำอาชีพอะไรดีถึงจะได้เงินครับ เราถนัดอะไรเราทำในสิ่งที่ตนรักไหม นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ถนัดอะไรเลยเราเรียนรู้จาก YouTube และ Google ก่อนก็ได้หรือช่อง Facebook ก่อนก็ได้ อาชีพอะไรก็ได้ที่ช่วงนี้ไม่ใช้เงินทุนสูง เรียนรู้จาก การตลาดที่ Facebook ก่อนนะนะ ยายน้องเนยพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีชัดมากกว่านี้นะครับนะครับช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังใครชวนลงทุนอะไรอย่าลงทุนพยายามอย่าเดินทางไกลช่วงนี้อยู่ในศีลในธรรมอายุสี่สิบเอ็ดปีควรจะอยู่ในวัดในวาควรอยู่ในศีลในธรรมมากที่สุดเพราะว่าไพ่ขึ้น The Tower แล้วข้างหน้าพิมพ์มาให้ถูกต้องมากกว่านี้นะพิมพ์คำว่าหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะน้ำหอมเหมือนกันนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับน้ำหอมนะครับนะนะน้ำหอมช่วงนี้อย่าลงทุนอะไรเยอะนะครับนะครับงานใหม่เนี่ยคุณต้องหางานเสริมอีกนะงานใหม่ผมไม่ชัวร์นะคุณต้องไปสมัครงานเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับ ขึ้นไลฟ์สดยังจ๊ะ ขึ้นช้าเดี๋ยวต้องมีหลังไมค์สี่ทุ่มไม่ใช่เหรอในการดูดวงสด อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับมาต่อนะนะครับ ยิปซีคือชีวิตคุณเล็กนะครับวันเสาร์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับคุณเล็กวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะครับมีขานคุณเล็กทุกคนที่เข้ามาเนี่ยกดติดตามเพจช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะแล้วก็เพจหมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับแล้วก็เพจลูกสาวด้วยอมยิ้มพลอดไดอารี่ด้วยนะครับนะครับ คุณเล็กนะครับเกิดวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาศูนย์ห้านะครับปีขาราศีตุลแมวที่น่ารักจากไปจะกลับมาห่วงมากนะครับ คุณเอาหม้อครอบหัว หม้อข้าวครอบหัวแล้วคุณข้อเรียกภายในสามวันนี้ วันไพ่ขึ้นเดอะซันนะครับมันแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ผมไม่อยากพูดในเชิงลบผมพูดในเชิงบวกลองอาศัยปฏิหารดูนะครับแล้วลองทำบุญที่ไหนก็ได้กับสัตว์น้องหมาน้องแมวที่ไหนก็ได้ นะครับหรือว่าทำบุญกับครูพัฒน์ก็ได้นะขอให้ได้แมวขอให้ได้แมวขอให้มีข่าวดีนะครับไพ่ขึ้นเดอะซันเนี่ยผมไม่อยากจะพูดอะไรที่เชิงลึกมากนะครับขอให้คุณมีความโชคดีแล้วกันนะครับนะครับนะครับ นะครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ตั้งคำถามให้ชัดเจนนะครับจะเป็นผลดีนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตด้วยก็ได้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะนะครับมาต่อนะครับ ยายเนยนะครับผมตอบคำถามเรื่องโชคลาภแล้วนะครับยายเนยนะครับ น้ำหอมนะครับอย่าลงทุนอะไรเยอะแล้วก็งานใหม่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ว่าเราอาจจะต้องหางานเสริมเพิ่มเติมอีกหรือสมัครสมัครเพิ่มอีกก็ได้นะครับพัชชาการอุดหนุนยี่สิบสี่ สิบเจ็ดวันเสาร์นะครับลืมคำว่าชีวิตนะ จะมีบ้านของตนเองอีกนานไหมนะครับผมว่า ภาพไพ่ตัวนี้ต้องทำจริงๆจังๆถึงจะมีบ้านได้แล้วพยายามกรวดน้ำกุศลให้บรรพบุรุษบ่อยๆให้เขาส่งเสริมนะอาจจะมีบ้านช้านะครับคำถามที่สอง สอง ยี่สิบสี่คือชีวิตคุณ เอ วัน นะจันทร์ที่สิบสองมกรานะครับอายุสิบเก้าปีนะครับเรื่องการสร้างบ้านใหม่หนูเพิ่งอายุน้อยอยู่นะครับตอนนี้หนูสร้างอนาคตตัวเองก่อนหาเงินหาทองให้เยอะๆก่อนนะครับมันมันมีโอกาสสำเร็จอยู่แล้วเรื่องบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะนะครับ นะครับ นะครับ แชร์ลงห้ากลุ่มที่ลงได้ให้แล้วนะจ๊ะ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ นะครับ ยี่สิบสี่คือชีวิตคุณนกนะฮะมีโอกาสถูกหวยบ้างไหมนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องถูกหวยถูกเบอร์นะครับที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมอาบน้ำปะแป้งหมาแมวก่อนทำบุญหมาแมวที่บ้านก่อนนะครับคือการเอาหมาแมวที่บ้านเรานี่แหละ up level ดูแลเขาดีๆหน่อยเพราะว่าสัตว์เพราะว่าค่าขึ้นตรงเนี้ยมันจะมีหัววัวตรงนี้เล็กๆนะครับมันหมายความว่าเราต้องทำบุญกับสัตว์กับหมากับแมวแต่ผมไม่ใช่ว่าผมจะพาณิชย์กับตัวผมเกินไปนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ทำที่บ้านก่อนนะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกับผมก็ได้นะครับนะขออนุญาตลง YouTube Channel อีก channel หนึ่งนะครับนะ